สวัสดีค่ะ น้อยหน่อยจาก TerraBKK ค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Prime Spot รายการที่จะพาทุกท่านไปส่องศักยภาพทำเลทั่วไทย เพราะทุกทิศทั่วไทยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน เราจึงอยากพาทุกท่านมาร่วมค้นหาด้วยกันค่ะ ตลอดระยะทาง 2.3 กิโลเมตรของถนนสีลม ทำเลเสือนอนกินซึ่งมาพร้อมกับเสน่ห์ที่ไม่เคยหลับไหล ได้รวบรวมทั้งแหล่งกิน แหล่งเที่ยว แหล่งช็อปไว้อย่างครบครัน โดยเฉพาะผู้ที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ จะต้องไม่พลาดเลยค่ะ เพราะสีลมได้รวบรวมตั้งแต่ร้านอาหารแบบ Top Food Quality Restaurant ไปจนถึงสตรีทฟู้ดระดับตำนาน และนี่ก็เป็นเพียงหนึ่งในตัวอย่างกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาในย่านนี้ค่ะ Everyday Karma Kamet เป็นคาเฟ่ที่แยกออกจากแบรนด์หลักอย่าง Karma Kamet ที่เป็นที่รู้จักกันดีค่ะ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ก็กลายเป็นร้านขวัญใจหนุ่มสาวชาวสีลม ด้วยพื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ กับสินค้าที่หลากหลายที่มาพร้อมกับไอเดียการคิดแบบนอกกรอบ ด้วยราคาที่จับต้องได้ และสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ถนนสีลมเป็นถนนที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เกิดขึ้นจากการที่เหล่ากงสุลระหว่างประเทศ และเหล่าพ่อค้าต้องการที่จะสร้างสถานที่ขึ้นมาเพื่อตากอากาศและขี่ม้า จึงได้ตัดถนนขึ้นมาชื่อว่าถนนขวาง ต่อมาเมื่อชาวต่างชาติได้นำเครื่องสีลม หรือวินมิลขึ้นมาติดตั้ง ชาวบ้านจึงเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนสีลม ความเป็นย่านธุรกิจเห็นได้จากการสร้างอาคารสูงและอาคารพาณิชย์ โดยเฉพาะในช่วงปี 2509 ได้มีการสร้างอาคารสูงกว่า 10 ชั้นขึ้นมากในบริเวณนี้ มาถึงวันนี้ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 150 ปีของถนนสีลม และการพัฒนาด้านสาธารณูปโภคที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ถนนสีลมเส้นนี้เป็นถนนที่มีเสน่ห์มาอย่างไม่มีเสื่อมคลายค่ะ สีลมเป็นย่านที่รวบรวมร้านอาหารหลากหลายสไตล์ไว้ด้วยกัน รวมถึงคาเฟ่เชนชื่อดังจากนิวยอร์กอย่างร้าน Dean and DeLuca ทำไมร้านนี้ถึงเป็นร้านที่ครองใจใครหลายๆคน เราไปหาคำตอบกันค่ะ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครคะ
ช่วงวันธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ทำงานอยู่ใกล้ๆนะคะเพราะว่าลูกค้าต้องการมาทานอาหารแล้วก็ต้องการการบริการที่รวดเร็วก็ถ้าหากว่าเป็นในส่วนของวันหยุดก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวค่ะแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่เด็กๆลงมาหน่อยอย่างเช่นน้องๆนักศึกษา ค่ะ
และตอนนี้ดิฉันก็ยืนอยู่ที่หน้าโครงการคอนโดมิเนียมแอชตันสีลม ซึ่งถ้าหากโครงการนี้ก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นโครงการแรกในรอบกว่า 10 ปีของค่ายอนันดาที่อยู่บนถนนสีลม ซึ่งจากราคาที่ดินที่อยู่ที่ 1 ล้านบาทต่อตารางวา เราคาดการณ์ว่าแอชตันสีลมจะต้องเสนอราคาไม่ต่ำกว่า 250,000 บาทค่ะ ท่านเสือนอนกินและท่านเศรษฐีเมืองไทย คงไม่พลาดแก่การจับจองอย่างแน่นอน พูแมนแบงคอกโฮเทลจีเป็นโรงแรม 5 ดาวที่ตั้งอยู่บนถนนสีลม มีร้านอาหารที่ชื่อว่า 25 Degrees ที่โดดเด่นในด้านความอร่อยของ American Burger Bar Concept สำหรับใครที่อยากลองมาชิมเบอร์เกอร์ที่นี่นะคะ Signature Menu ได้แก่เบอร์เกอร์ Number 1 และ Number 2 และที่สำคัญร้านนี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และบริเวณที่หน่อยยืนอยู่นี้ก็คือร้านยูบิลี่ที่มีสาขามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ วันนี้เราต้องการจะทราบว่าเพราะเหตุใดสีลมจึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณี
เป็นแบรนด์เพชรแบรนด์แรกในประเทศไทยนะครับที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และเรายังได้รับรางวัล HRD Antwerp Certified Diamond Jeweler จากประเทศเบลเยียมนะครับ ต้องบอกว่าถนนสีลมนะครับเป็น downtown แล้วก็เป็นแหล่งธุรกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นแหล่งค้าอัญมณีและเครื่องประดับ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงเลือกถนนสีลมที่จะเปิด flagship store ของเราที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
My partner, the designer Ashley Sutton, we realized that we had to design a destination. And Maggie Chu's is a very high concept in terms of decoration. The customer base is a mix of locals, locals meaning expats and Thais, and tourists. I would say half-half. It has to be a big capital. I mean, we've been offered to do Maggie Chu's in shopping centers, and it doesn't work because the location works because we are next to the river. So it works as an old depot bank, trading bank, because the commerce and trade was through the river. And the Chinese restaurant, we're next to Chinatown. So the context works. There's a history, yeah.
และนี่คือเรื่องราวความมีเสน่ห์ที่ไม่เคยหลับไหลของสีลม ทำเลของท่านเศรษฐีเมืองไทย สำหรับผู้ที่มีอสังหาริมทรัพย์ในย่านสีลม ท่านคือเสือนอนกินค่ะ